สวัสดีนะคะ สวัสดี แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้น้าเมย์ก็มาเล่นกับน้องทูนหัวนะคะ มาเล่น ก็มาพาหลานเล่นนะคะ พานบุญพานเขียวก็ พาน้าเมย์มาเล่นกับหลานนะคะ ทูนหัวก็เล่นเล่นแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ น้าเมย์ก็จะกลับแล้ว จะถึงเวลากลับแล้วนะคะ เล่นนานแล้วบ่ เล่นอิ่มแล้วบ่ล่ะ เอ๊ะ เย่ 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 หนูเล่นอิ่มแล้วบ่ น้าเมย์พาเล่นอิ่มแล้ว น้าเมย์พาเล่นนานแล้วนะคะเนี่ย ทูนหัวก็เล่นแบบมีความสุขมากเลยนะคะ เล่นกับน้าเมย์นะคะ โอ้ ดู นะคะ <laughs> นี่ลอยเล่นนะคะ น้าหลาน โอ้ เล่นแบบสนุกสนานมากๆเลยนะคะ เยอะ นู่นนะคะ ตาม ทูนหัว น้าเมย์จะกลับแล้ว มานานแล้วนะคะ มานาน พาหลานเล่นตั้งนานนะคะ ไม่อยากกลับอีกแล้วน้าเมย์ น้าเมย์ไม่อยากกลับอีกแล้ว ปุ่น ลายมัวเดินเลย ลายม่วงเฮ้ย โทรศัพท์ม่วง เย็บ
เอาไปอยู่แล้ว โยโย่เอา
น้าเมย์ ไม่กลับบ่ อยู่นี่แหละเนาะ นอนเป็นเพื่อนหลานอยู่นี่แหละ ดูหลานก็ไม่ออกห่างน้าเลย ทูนหัว ซากุระก็ไม่อยากให้กลับนะคะ อ้อนไว้แล้ว อ้อนน้าเมย์ไว้แล้วนะคะ พี่ซากุระ ไม่อยากให้กลับ ไม่อยากให้กลับ อยากมีคนช่วยเลี้ยง อยากมีคนช่วยเลี้ยงบ่ มีคนพาลูกเล่นเด้ สบาย อยู่สองคนกับลูก ทูนหัวก็เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มโตแม่ซากุระก็ ตั้งสมาธิ
แม่แอบซ่อนอยู่ทำไมอ่ะ
น้าเมย์ก็ตั้งสมาธิอยู่
ฮัลโหล
นู่น
อ่า
คุยอะไร คุยกันคุยกัน กลับหรือไม่กลับ
แม่เนี่ยนอนอยู่ด้วยเจียม
น้าเมย์
แอบซ่อนอยู่เล่นเหมือนเล่นซ่อนหาเลยครับตอนนี้เล่นซ่อนแอบ เล็ก แม่ โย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 รบดุ้ง โอ้แม่ แม่แม่แม่
น้าเมย์ ฮ่าฮ่าฮ่าน้าเมย์ฮ่า
บอโทรตามนะแม่ ฮัลโหลครับผม ครับผมครับเจ้านาย แม่ แน่ โอ้แม่แม่
ไอ้ยี่ตะเกหัว
ดูด้วย
ทูนหัวก็ไม่อยากให้กลับ
เนี่ยเดินป่าเจียโม
ไอ้ อ้อนไว้แล้วอ้อนไว้แล้ว ทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ้อนน้าเมย์
ดูหันหลังให้ไหม เฮ้ย
เอ็มเอ็ม
เยอะลบดูอยู่ เยอะเยอะเยอะต่อเวลา
เยอะเยอะนะแม่เยอะ
แม่ แม่จ๋าเร็วเร็วเร็ว
ไม่อยากกลับนะคะ เอาน้าผมไปไหน
อะไรถึงเวลาแล้วค่ำแล้วเจ้าหนูน้อย
เอาน้าผมไปไหน
ค่ำแล้ว
ผมไม่ให้กลับน้าเมย์น้าเมย์ เยอะนะแม่เยอะ เยอะเยอะนะแม่เยอะ
เกียดิดูเลยเนาะ
เยอะนะแม่เยอะ
ไม่เดี๋ยวมาเล่นใหม่เลย
เออน้าเมย์ก็จะกลับแล้วนะคะ
มากลับบ้านแล้วไป
ดูอาการของน้อง ดูอาการของน้อง
ไป
ร้านบ่อยากให้กลับเด้อค่ะเด้อ น้าเมย์ออกมา
ไป
น้าเมย์ออกมาน้าเมย์
ไปไป
น้าเมย์ออกมา
เดี๋ยวมาเล่นใหม่ไป
น้าเมย์ออกมาน้าเมย์
ไปเอาเม
ตูนหัวไม่ต้องออก
เออตุนหัวอยู่นี่ ตุนหัวไม่เอาแม่เชื่อเลยแม่
เมย์เดินหน้าเมย์
เชื่อแม่ แม่ใจเย็นหน่อยแม่
เมย์เดินหน้าเมย์
แม่เหรอ
เออน้าเมย์เดินหน้าน้าเมย์
ใจ
เออเซ็ตเซ็ตประกองดอง
ไปดูเขาจะทำยังไง
เออ เออเขาไปแล้วน้าเมย์ไปแล้ว น้าเมย์ไปแล้ว เออ น้าเมย์ก็ไปแล้วนะคะ กลับแล้ว เออ เออ ช้างใจดีนะคะ น้าเมย์ ช้างใจ เด้อ ทูนหัว คิดถึง คิดถึง คิดถึงบ่ล่ะ คิดถึงน้าบ่ เย้ คิดถึงน้า อยากจะไปกับน้าบ่ หึ หนูไปอยู่นี่แหละ เย้ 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 ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ เล่นจนเหนื่อยกินนมแล้ว สวัสดีนะคะ